ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพงพะรวยนะครับมื่อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าพอเรื่องฝันดี เน้นย้ำส่วนตัวเลขผลที่ย้ำจะได้นั้นเอากลับมาเบิ่งกันนะครับเป็นเพียงแนวทางครับทางช่องพงพะรวยได้มานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกัน ครับตามแอดนะครับว่าพอเรื่องเปิ้นสีเน้นย้ำตัวใดครับมื้อนี้
สวัสดีครับพ่อเรืองสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอา มานี่ก็ใช้หลักตัวเลขเข้ากันแค่นั้นยิ่ใส่
เนี่ย
นะครับ อยากให้พ่อเรื่องถือไว้ก็ได้ นะครับ หลังจากมาวันนี้วันที่
หก
เอาขึ้นสูงสูง
เจ็ด
หกหรือเจ็ดเจ็ดแล้ว
เจ็ดค่ะ
เจ็ดบ่โอเจ็ด
วันนี้วันที่เจ็ด
ครับ วันนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตอนนี้ก็เกือบเกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะ อุ้ยเที่ยงแล้ววะ อุ้ยเที่ยงแล้วเที่ยงกำลังจะเคลื่อนครับผมโอ้ยขอโทษขออภัยหลายเบิ่งเวลาผิด <laughs> เพราะเรื่อง กินข้าวง่ายไปนี่
ปั้นกินแนวก็ปนปลาทู
ปนปลาทู
กับผัดเส้นนั่นแน่นผ้ารวย
โอ้
แซ่บเหยียบไห้ผู้ผัด
<laughs>
<laughs> ผู้เฮ็ดแซ่บเหยียบไห้
เออ เอาบาทนี้ครับโอ้ยพอเรื่อง เป็นจังไดคือว่า คักแน่แถมมือขึ้นนี่ซันนี่เดี๋ยวนี้ก็เลยเฝ้ากะอันนี้คือเฝ้าแล้วครับมาหอดเทียงนี่เฝ้าแล้ว <laughs> เพราะว่าคือติดอ่าหลายหม่องเนาะติดหลายหม่องก็มีงานกับทีน้ำนะครับ เมื่อวานนี้ ตอน อ่าคลิปล่าสุดที่ลงไปนะครับที่พอเรื่องฝันเนาะอ่าขี่ซาเล้งคันนี้
แม่น
นี่ครับเบื้องโลดทะเบียน ซาเล้งนี่
งวดที่สี่
ให้ งวดที่สี่
งวดที่สี่
ที่จะออกอีกบ่ครับ
แม่น
โอ้ ติดต่อกันสี่งวด
นี่งวดที่สี่สามงวดก็ งวดเนี่ยก็เข้าห้าศูนย์
ครับ
งวดสองก็เข้าเออ
หาศูนย์หกเก้างวดแรกครับ
ห้าศูนย์หกเก้า
เข่าทั้งบนทั้งล่าง
อืม งวดรุ่นมากก็หนึ่งศูนย์หก
ครับหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งห้า
อืมทั้งบนทั้งล่างคือกัน
แม่น
แล้วล่าสุดงวดที่ผ่านมา หนึ่งศูนย์หกอีก
หนึ่งศูนย์หกตัวเก้าหนึ่ง
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สองงวดติด
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะ
เจ็ด เจ็ดศูนย์
อีกตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์สองงวดติดเจ็ดศูนย์นั่นกับพอเรื่องกับบอกว่างูแลนเข่าหู้ตีทันที่เจ็ดศูนย์ล่าง
อืม อืม
งวดวังหนึ่งนี่ครับ แล้วล่าสุดดิมือมือว่านี่ฝันว่า เมื่อขึ้นบ้านฝันว่าขับซาเล้งอันนี้
โอ้ยมันมดเอียงมากัดคน
<laughs> ว่ามันแตนวะ
บ่หมดขั้น
ครับ บริวารปูกะขึ้นรถไปนั่มเนาะครับพอเรื่องเนาะ
เตรียมเนื้องวดนี้
เต็มขั้นเต็มซาเล้งขั้นนี้
แม่น
ให้ว่าบ่มีหม่องให้ว่างเลยให้นั่งเต็มเลย
นั่งติ่งนั่ง
ครับ
ซุ่มผู้หนึ่งซุ่มหนึ่งนั่งหอดน้ำอ่านซุ่มหนึ่งนั่งอยู่ตั้งนี้
ครับ ครับ
แม่นไปขึ้นกองหินสูงๆเขาเททางใหม่
ครับ
สูงอย่างจังเลย
ครับ ภูเขาย่อมๆวะเถอะ
ภูเขาย่อมเอารถไม่ได้ขึ้นได้บอกว่าสันว่าอยู่ขึ้นได้เฉย
อืม
ขึ้นไปพันไปจอดรถไว้หัน
ครับ
อย่าขี่รถบัสเลยพากันขี่เขาเจ้าบ่เคยขี่รถบัสนะซ่อมมึง
อ๋อ
ขี่แต่ซาเล้ง
<laughs> อ๋อก็เลยอยากไปลองขี่รถบัสเบิ่ง
อยากลองขี่รถบัสเบิ่ง
แล้วบังเอิญบังเอิญรถบัสสายนั่นขั้นสายนั่น
อืม
พอเรื่องก็จำได้ติดตา
แม่น
เพราะว่าขี่มาตั้งแต่ใดเท่าใดอ่าสาย
สิบห้า
อุดรพ้นวิสัย
ห้าหนึ่งห้าบ่
อุดรโพนพิสัย
สายติดรถ
โซ่พิสัย อุดรโซ่พิสัย
ครับ
เออโซ่พิสัยมันได้เป็นสายห้าหนึ่งห้า
ครับ เป็นสายห้าหนึ่งห้า
เคยขี่
ครับ
ก็ออกเคยฝันเห็นขี่ก็เคยออกห้าหนึ่งห้า
สามตัวตรงๆ
สามตัวตรงๆเรื่องเงินนะ
ครับ รอบนี้ฝันว่าได้ขึ้นอีกบ่
แล้วฝันว่าได้ขึ้นอีก
บ่แม่นเฉพาะเพราะเรื่องผู้เดียวเทิงบริวารปู่บริวารย่าก็ขึ้นนำกัน
ขึ้นน้ำกัน
อืมพอเรื่องก็เลยฟันไปเลยทันทีห้าหนึ่งห้านี่มักหลายแล้ว
แมน
แล้วที่สำคัญที่พอเรื่องมาตรงกับเลขที่ปู่ให้ไว้ก่อนตั้งแต่ตองวดนี่หนึ่งห้าแม่นบ่ครับ
แมนสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ครับ อืมแค่เอาหลักร้อยมาใส่ให้ซื่อๆ
เอาลักลอยมาใส่ให้แต่เป็นเลขตัวเก่า
อืม
มือขึ้นกับฝันอีก
นั่นนี่แหละผมอยากฟังตอนนี้
ฝันว่ายานนี่นั่งอยู่เงาโคน
ครับ
คนยางเลี้ยนแถวเขามาคือเด็กน้อยเลี้ยนแถวเขาเลี้ยน
โอ
ยางเขามาเอาลอ้ตเตอรี่น้ำยาแจกผู้ละใบละใบละใบไป
ย่าเอาลอตเตอรี่มาแจก
แม่นแจกหนึ่งหาตัวเดียว
หนึ่งหา
อ่า
บุ้ย
หนึ่งหาตัวเดียว
โอ้ผมอุทานแห้งเกินไป
<laughs> ย่าให้หนึ่งหารเอานั่งอยู่โต๊ะที่ละแต่นั่งอยู่หมองโต๊ะอาหารเฮาหั่นโว้โต๊ะอันผลไม้เฮา
โอ้ย โต๊ะที่อ่าว่างผลไม้แมันบ่ครับ
วางผลไม้แต่เพิ่นยับไปทั้งอันนั่นจักหน่อยทั้งเงาโพทั้ง
เดี๋ยวได้บัดนี้ว่าเรื่อง แจกหนึ่งหานี่
หนึ่งหาตัวเดียว
อ่าเลขท้ายสามตัวของลอตเตอรี่นี่เป็นตัวใดพอจำได้บ่ครับ
บ่เห็นแต่เลขหนึ่งหา
อืม เห็นแต่หนึ่งหาอยู่ทั้งท้าย
อืม
โอ้ยผม
เห็นแต่หนึ่งหาเพิ่นก็นั่งหันพอเรื่องก็ย่างเข้ามาเอาน้ำเพิ่นคือกัน
ครับ
เลขหนึ่งหา
ผมผมได้มาบ่
มันก็จับไผเป็นไผหลายคนมาเอาบัดนี้ตื่นมื้อเช้ามาลอตเตอรี่แล่นมาหั่นเลยถามว่ามีเลขหนึ่งหาบ่แม่ยิ่งผู้อันนั่นน่ะจับเลขหนึ่งหามาให้หาใบมื้อเช้า
อืมเรียบร้อยแล้วครับ พอเรื่องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบ่ฮู้ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือว่ารางวัลสองตัวล่างกับบ่ฮู้คือกันละบาดนี่
แต่มีผู้นั้นเอ้ยเอิ้นถามว่ามีเลขหนึ่งหามีว่าซั่นเจ้าสิเอาหลายปานใดว่าซั่น
อืม ครับ ครับ
เอามีซอยเอามาหมดว่าซั่นโอ้มีห้าใบหนึ่งว่าซั่นอันหนึงข่อยจะเอาไว้ซุ่มหนึง
อืม <laughs>
ก็ได้เอาไว้ให้ห้าใบ
หมอ เพิ่นเพิ่นแบ่งครึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว หาหนึ่งได้จับบ่ครับป่านนี้
ฮะ
หาหนึ่งได้จับไว้บ่
บ่
อ่ะตอนหนึ่งหาตรงๆเลย
หนึ่งหา
อื
อาหารหนึ่งก็
ม
เอฟ ซี เฮาไปกลับเอา
ครับ
อืม
หาหนึ่งไปกลับเอาเนาะ
แม่น
ว้าคักปานนี้เลย
ถ้าบ่จำเป็นก็บ่เอาถ้ามันได้ถามเพิ่นซื่อๆ
ครับ
เพิ่นว่ามีก็เลย บ่กินเพิ่นซื่อๆเพิ่นก็จับย่างเข้ามาว่าไม่พี่เนาะ
ครับ ครับ ที่
ในเถียงนาเฮา
ครับ
ก็สิเอา
อืมก็คือเฮากับอ่าปากกับผ้าไปเนาะบอกว่ามีบ่ลอตเตอรี่หนึ่งหาแม่นบ่
แม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมีบาทนี่
มี
มีเท่าใดเอาหมดบ่เรื่องว่า
มีเท่าไหร่เอาหมด เอาพันเอามาให้ห้าใบซุ่มหนึ่งข่อยสิเอาไว้
ทั้ง บ่ <laughs> เดี๋ยว ทั้งทั้งที่พอเรื่องก่อนหน้านั้นเข้าไปถึงอุดร ไปเอามาแล้วสามแผงโอ้บ่ฮู้ว่าจักแผงนะครับได้กระเป๋าหนึ่งแล้วเลขหนึ่งหาเนี่ย นะครับ รอบนี้แล่นมาส่งถึงบ้าน ดีโดให้อัดคลิปสะก่อนถอยแม่ดีโด
โดเงียบไป
โอ้ยเนาะ <laughs> เอาหมามาเฟียแล้วเป็นมาเฟียแล้ว <laughs> หมาเฟีย เอาครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้เพราะเรื่อง คิดว่าจังไหนครับ
คิดว่ามันเข้านะนี่หนึ่งหา
คนเลี้ยงแถวมารับโชคมารับ
มารับลอตเตอรี่จากงา
มารับลอตเตอรี่จากญา ตัวเลขก็บ่ได้ มีแตกต่างกันจังไหนคือ
เห็นตัวเดียวคือหนึ่งหา
ทั้ง ที่เอามาแจก
อืม
หนึ่งห้าทั้งหมดครับ
เลขหนึ่งหา ที่ให้หนึ่งหาหมดทุกคนว่าซั่น
ครับ
กันได้หนึ่งหาหมดทุกคนได้เราก็ย่างออกย่างออกย่างออกคน เอียนแถวมาตะกุกตันบูนคนรถอัน
โอ้ยเน้นคักเนาะเน้นคักถือว่าเน้นคักเน้นแน่เลยที่ตอนนี้
แม่น แม่น
เดี๋ยวเบิ่งเลขทะเบียนซาเล้งครับผม หนึ่งอยู่ข้างบนครับแล้วห้าเป็นตัวอ่าตัวเลขตัวแรก นะครับขี่ซาเล้งขึ้นไปจอดไว้ ขึ้นไปจอดไว้หลังจากนั้นก็ยังขึ้นรถสายหาหนึ่งหากลับมาอีก นะครับแต่ว่ากับฟังเบิ่งได้ครับขึ้นกลับมาที่ครับห้าหนึ่งห้านี่ขึ้นกลับมานะครับจังไรก็ให้เอาไปพิจารณาว่าจะเป็นตัวตรงหรือจะเป็นตัวกลับ นะครับอันนี้กับบ่ฮู้กันแต่ว่าที่แน่ตอนนี้เพราะเรื่อง ฟันแล้วล่ะ
แม่น
ฟันเบื้องต้นก่อนบ่พอเรื่องหรือว่าจังไหนครับคิดว่า
ที่ผ่านมาเปลี่ยนแล้วเลข
ถึงแม้ว่าปูจะกลับมาจากอ่าประชุมแม่นบ่ก็คิดว่าเพิ่นจะมาย้ำตัวนี้แม่นบ่ครับ
แม่น ไม่ยับตัวนี้
เลขหนึ่งหานี่เนาะ
เพราะว่าปู่กับย่าเพิ่นก็อยู่อยู่ร่วมกัน
เออแม่นครับแม่นอันนี้แม่นอีหลี
เพิ่นก็อยู่ร่วมกันเพิ่นก็บ่เพิ่นก็ใส่อันจิตวิญญาณเพิ่นใส่กันได้
เพราะ ครับสัมผัสกันได้อยู่แล้ว
สัมผัสกันได้ อันนี้ ในอยู่ภูมิของพวกเฮานี่ ทุกท่านทุกองค์ที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นสิสัมผัสกับพ่อเรื่องในหมด
ครับ
เออเทิงเสนาอามาตย์เพิ่นเทิงปู่ทวดย่าทวดปู่แปดศอก
ครับ
ปู่ตาปะขาวนี่สัมผัสได้หมด
ครับผม เอาก็ถือว่าชัดเจนครับผม มาย้ำตัวเลขหนึ่งหาครับ ส่วนสามตัวนั้นหลักร้อยเพราะเรื่องบ่เห็นครับ เห็นแค่สองตัวท้ายคือหนึ่งหาครับ
นั่น
ก็คือสิเน้นย้ำตัวนี้ล่ะเนาะจังไหนกะ
นี่ ถ้ามัก ถ้ามักจะหาหนึ่งหาหรือหกหนึ่งหาได้คือกัน
หลักร้อยเพราะเรื่องก็คือหกกับหนึ่งเอ้ยหกกับห้านี่เนาะเพราะเรื่องเนาะ
หกกับห้า
ห้าหนึ่งห้าก็สวย
อืม
หกหนึ่งห้าก็สวย
อืม
ครับว่าว่าจะเป็นหกหนึ่งห้าหกห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าห้าหนึ่งเป็นเลขที่งามนะครับงามทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับในทั้งนั้นเอามานี่ก็คิดว่า ความชัดเจนในส่วนตัวเลขพุ่งกกโพนี่ รอบนี้ถือว่าชัดเจน ชัดเจนมากกว่างวดที่ผ่านมาอีก
แม่น
ครับเพราะว่าเอาลอตเตอรี่มาให้เดี๋ยวนี้งวดศูนย์สาม
แม่น
งวดศูนย์สามคิดถึงงวดศูนย์สามเลย
อืม
ลอตเตอรี่มาคือกัน
ลอตเตอรี่มาคือกัน
อ่าแต่ว่าเพิ่นจ่อหู้ให้เบิ่งมันบ่ครับงวดนั้น
งวดนั้นจอหูแปดสามมันออกล่างแล้วเพิ่นว่านะ
ครับ
แต่รางวัลที่หนึ่งมันสิออกศูนย์สาม
ครับ
เพิ่นว่านะจอหูเนี่ยแปดสามให้เพิ่นว่ามันออกล่างไปแล้ว
ครับ ครับ
ตัวศูนย์สามนี่ถ้าซ้อมเมืองมันสิออกรางวัลที่หนึ่งเน่ากับวางสั่นก็ออกศูนย์สามเนี่ย
ครับ นั่นนะคืองวดนั่นที่มีลอตเตอรี่มานะครับแล้วก็ปูกับเว้าต่อท้ายไว้นะครับแปดสามสามแปดนี่มันออกไปแล้ว
อืม
ถ้าเบิ้งศูนย์สามสี่มา รางวัลที่หนึ่ง
งาน
รอบนี้ครับลอตเตอรี่มาแล้วบ่แม่นว่าเจ้าหวยเบิ้งคือเก่าแจกเลย
แจกเลย
แจกโชค แจกให้โชคให้ลาภมาต่อไป ได้ทุกคนที่มา
งานตัว
ครับ
งวดงวดศูนย์สามน้อยพระรวยหัวขวนอยู่
<laughs> เอาบาดนี้เวลาเวลาเข้ากับคงสิพอสมควรแล้วนะครับเนาะ
แมน
ครับจังไดกาขอบคุณพอเรื่องหลาย ๆ ครับ ผมบาดนี้ ผมยังบ่ทันได้ลอตเตอรี่ไว้เลยจากใบมันนี้ก็จะไปจับแล้วครับ บาทนี้ ฟันแล้วก็สิไปจับแล้วล่ะ บาทนี้จังไดกะขอขอบคุณพอเรื่องหลาย ๆ นะครับจังไดก็คือสิรบกวนซ้ำนี่แหละครับอ่าขอบคุณพอเรื่องครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย้ำชัดดินี่ย้ำชัดย้ำชัด
ตัวนี้เอาสีแดงขีดใส่ได้แน่น